จากสถิติหลาย ๆ บริษัทพบว่าลูกค้าในปัจจุบันมาจากช่องทางออนไลน์มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นหมายความว่าหากใครไม่ทำช่องทางนี้ คุณกำลังเสียลูกค้าของคุณให้กับเจ้าอื่นมากขึ้นเรื่อย ๆ ครับ แล้วทำไมหลาย ๆ บริษัทถึงใช้เราเป็นช่องทางในการเข้าถึงลูกค้าเป็นจำนวนมาก นี่คือคำตอบครับ โดยปัจจุบัน livinginsider dot com เป็นเว็บอสังหาที่มีผู้ใช้งานติดอันดับต้น ๆ ของประเทศ และมียอดผู้ใช้งานมากกว่า สาม ล้านคนต่อเดือน และมีการคลิกดูประกาศต่างๆ รวมกันมากกว่า เก้าล้านห้าแสน ครั้งต่อเดือนครับ หากท่านลองพิมพ์คำค้นหาใน Google เกี่ยวกับการซื้อเช่าที่อยู่อาศัย ท่านจะพบกับเว็บไซต์ของเราติดอันดับต้นๆอยู่เสมอครับ ซึ่งทำให้ผู้ค้นหาเข้ามาพบโฆษณาของท่านเป็นจำนวนมากในแต่ละวันครับ หากจะให้เราแนะนำโฆษณาตำแหน่งไหนที่บริษัทอสังหาต่างๆ เลือกใช้กัน เราขอแนะนำโฆษณาตำแหน่ง Insert Banner ครับ เป็นแบนเนอร์ที่จะแสดงแทรกอยู่ทุกหน้าบนเว็บไซต์ของเราเลยครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูกันดีกว่าครับ ว่าลูกค้าจะเข้ามาพบโฆษณาของท่านได้อย่างไร ในแต่ละวันจะมีผู้เข้าค้นหาบ้านและคอนโดเป็นจำนวนมากผ่านการ search Google ใช่ไหมครับ ซึ่งเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็เป็นเว็บที่มีการติดอยู่หน้าแรกของ Google เสมอครับ เดี๋ยวผมจะลองค้นหาคำว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้า จะเห็นว่าเว็บไซต์ของเราติดอยู่อันดับต้นๆเลยครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ Insert Banner จะแสดงเด่นๆ ชัดๆ กันแบบนี้เลยครับ เมื่อลูกค้าคลิกที่นี่ ท่านสามารถเลือกได้เลยว่า จะให้ลูกค้าไปไหนต่อ หรืออาจจะเชื่อมไปยังเว็บไซต์ของท่านแบบนี้ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ท่านก็มีโอกาสได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นแล้วครับ ที่สำคัญเลยโฆษณาแบบนี้จะแสดงอยู่ทุกหน้าบนเว็บไซต์ของเรา ลองคิดดูว่าหากท่านมีโฆษณาแบบนี้ ลูกค้าจะเห็นสินค้าของท่านมากแค่ไหนต่อวันครับ มาถึงตรงนี้แล้วทุกท่านคงคิดว่าแพงใช่ไหมครับ แต่ไม่เลยครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษที่รับรองว่าคุ้มค่ามากๆครับ หากท่านไหนสนใจเหลือเพียงไม่กี่ตำแหน่งแล้วนะครับ สามารถติดต่อเรามาได้เลย อย่าช้าหมดแล้วหมดเลย ต้องรอคิวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ